สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับอาจารย์ป่านจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ สวัสดีครับอาจารย์ป่าน
สวัสดีครับน้องปันปันอยากรู้เรื่องอะไรครับลูก
ก็ผมอะครับอยากรู้เรื่องว่า AI คืออะไร และถ้าผมจะเริ่มเรียน AI นะครับผมต้องเริ่มเรียนอย่างไรครับ
โอเค
อาจารย์ป่านช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะคราวนี้ก่อนอื่นที่วันนี้ที่คุณครูนกจะพาไปทำว่า AI เนี่ยคืออะไรและทำอย่างไรเนี่ยคุณครูก็จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ AI กันนิดนึงก่อนว่า AI นะคะมาจากคำว่า artificial intelligence หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เอ๊ะแล้วทำไมมันต้องปัญญาประดิษฐ์ปันปันคิดว่าไงคะ
คิดว่าเราอะครับใช้ปัญญาของเราครับประดิษฐ์ตัว AI ขึ้นมา
เราใช้ปัญญาของเราในการประดิษฐ์ AI ซึ่งจริงๆนะคะมันคือความฉลาดที่เราสร้างขึ้นมาโอเคไหมแล้วเราสร้างความฉลาดนี้ให้กับใครเราสร้างให้กับหุ่นยนต์สร้างให้กับเครื่องจักรเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์หรือเครื่องจักรเนี่ยสามารถทำงานหรือตัดสินใจแทนตัวเราได้จะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดเรามีเครื่องมือเนาะที่วันนี้เราไม่ต้องทำงานเองไม่ต้องขับรถเองไม่ต้องไปนั่งคิดเลขเองแต่ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นคนทำงานให้กับเราหรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นคนทำงานให้กับเราปันปันว่าชีวิตปันปันจะเป็นยังไงครับ
อาจจะสะดวกสบายมากขึ้นครับ
เอาแน่นอนอยู่แล้วสะดวกสบายมากขึ้นคราวนี้ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นเรียน AI ถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าต้องเริ่มจากการหัดเขียนโปรแกรมปันปันต้องพิมพ์ดีดสักเล็กน้อยแล้วก็ต้องพิมพ์ให้คล่องหน่อยปันปันก็จะได้เรียน AI เนี่ยแบบที่ผู้ใหญ่เขาเรียนกันแล้วปันปันพิมพ์ดีดไหวไหม
ผมคิดว่าไม่ไหวครับ
อ๋อยังไม่ไหวเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่หรือเด็กๆอย่างปันปันนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ผ่านเครื่องมือง่ายๆก่อนที่ปันปันยังไม่ต้องพิมพ์เยอะแต่ค่อยๆเนี่ยลากบล็อกมาวางแล้วก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะ AI ทำงานอย่างไรแล้วถ้าเกิดว่าปันปันสนใจอยากจะเรียนรู้ลึกขึ้นปันปันก็อาจจะใช้เครื่องมือเนี่ยหลายๆตัวเข้ามาช่วยต่อยอดนะคะให้ปันปันเนี่ยสามารถที่จะเอา AI เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงเดี๋ยววันนี้เริ่มต้นเรียนรู้กับ AI นะคะผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า AIThaigen กันค่ะ ขออนุญาตพาไปรู้จักกับเว็บไซต์ที่ชื่อ AIThaigen ค่ะ AIThaigen นะคะเป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาขึ้นเนี่ยเพื่อให้คนที่ไม่มีประสบการณ์เนาะทางด้านการเขียนโปรแกรมเป็นมือใหม่เลยเนี่ยแหละสามารถที่จะมาเรียนรู้ในการทำ AI ได้อย่างรวดเร็วคราวนี้ AIThaigen เนี่ยจะเข้าไปใช้งานจะเข้าไปเรียนเนี่ยทำยังไงง่ายมากเลยค่ะให้เราเปิดเบราว์เซอร์นะคะซึ่งเบราว์เซอร์ที่เหมาะที่จะใช้กับ AIThaigen ก็คือ Chrome Browser นะคะใน Chrome Browser เนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์ aithaigen.in.th aithaigen.in.th ซึ่งพอเราพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่เว็บไซต์ AIThaigen ซึ่งในเว็บไซต์นี้ถ้าเกิดเราลองเปิดเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นว่าถ้าเราจะเรียน AI เนี่ยเราสามารถที่จะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจำเป็นต้องลงทะเบียนเข้าใช้งานก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่ลงทะเบียนแล้ว เราก็จะสามารถที่จะล็อกอินแล้วก็เข้าใช้งานได้ตามปกติ คราวนี้ในการลงทะเบียนค่ะ เราก็จะมากดที่ปุ่มลงทะเบียนด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะมาที่บริเวณมุมด้านบน แล้วใช้คำว่าเข้าสู่ระบบก็ได้นะคะ ตัวระบบก็จะพาไปสู่หน้าตาของการล็อกอินนะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าเราไม่มีอีเมลและ password เราจำเป็นต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ คราวนี้เราจะกดลงทะเบียนนะคะ ก็ขอให้เลือกว่าเราเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อนะคะ นามสกุล อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ต้องใส่รหัสผ่านซ้ำอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยัน แล้วก็มาพิมพ์โรงเรียน ถ้าเราเป็นนักเรียน แล้วก็ระบุระดับชั้นที่เราศึกษาอยู่นะคะ แล้วอย่าลืมอ่านนโยบายเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งพอเราอ่านเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาติ๊กถูกคำว่าฉันเข้าใจและก็ยอมรับนะคะ แล้วก็เราก็จะกดปุ่มด้านล่างที่เป็นปุ่มของการลงทะเบียนนะคะ ก็ขออนุญาตพาทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าชื่อคุณครูนะคะ นามสกุลเนาะ แล้วก็อีเมลนะคะ อันนี้อีเมลของคุณครูเนี่ยถูกลงทะเบียนไว้แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรจะทดสอบให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็อาจจะตั้งรหัส อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นรหัสหลอกนะคะ ไม่ใช่รหัสจริงนะคะ แล้วก็ระบุโรงเรียนนะคะอย่างเช่นกำลังเป็นนักเรียนอยู่ หรือกำลังเป็นนักศึกษาเนาะอันนี้คุณครูทำงานอยู่ที่มหิดลนะคะ แล้วก็กำลังศึกษาชั้นไหนก็เลือกเนาะแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียน อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรากดเข้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะพาเรามาที่หน้าต่างของการล็อกอิน ให้เรากรอกข้อมูลอีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราลงทะเบียนไว้ แต่ถ้าเกิดใครลืมรหัสผ่านกดปุ่มลืมรหัสผ่านเลยค่ะ ก็จะมีลิงก์นะคะไปที่อีเมลของเรา เราสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ หลังจากนั้นเรากรอกข้อมูลเสร็จทั้งอีเมล รหัสผ่านให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ เราก็จะเข้าสู่หน้าเมนูหลักนะคะ อันนี้คือหน้าเมนูหลักของ AIThaigen ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอเราเข้าสู่หน้าเมนูหลักเนี่ย จริงๆใน AIThaigen เนี่ยเตรียมเครื่องมือไว้เยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะพา น้องปันปันไปเล่นก็คือแอปสลับหน้านะคะจะเป็นส่วนของเกมนะคะที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่อยากจะฝึกทักษะด้านการ coding เนี่ยสามารถเลือกเล่นเกมจะสังเกตให้ดีๆว่าในนี้มีเกมหลายอย่างนะคะแต่ว่าเกมที่จะพาไปทำก็คือเกมแอปสลับหน้าซึ่งพอเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็จะต้องรอนะคะเพื่อให้ตัวแอปเนี่ยทำงานมันก็จะไปโหลดค่ะโมเดลเนี่ยในการที่จะเอาเข้ามาใช้งานเราก็แค่รอนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหลักการจะเป็นอย่างนี้ค่ะในนี้จะใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Deepfake Technology นะคะเป็นการที่ไปเอานะคะใบหน้านะคะของ คนอื่นเนาะแต่ในที่นี้จะเป็นใบหน้าของ AI นะคะแล้วก็เอามาซ้อนทับนะคะกับใบหน้าของเราเราสามารถเลือกที่จะปรับแต่งนะคะใบหน้าเป็นอย่างที่เราต้องการได้แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเอาใบหน้าของเพื่อนนะคะแต่ต้องได้รับการอนุญาตก่อนเนาะเอาสามารถดึงแล้วก็เอามาใส่แทนใบหน้าของเราได้ก็เดี๋ยวปันปันลองเล่นดูเนาะแล้วก็ลองดูซิว่าเราสามารถที่จะสลับหน้าเป็นใครได้บ้างดีไหมคะ แล้วเล่นยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าปันปันชอบไหมแอปนี้นะคะ ไปลองกันนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องปันปันได้เล่นเกมแอปสลับหน้าของ AIThaiGen ทำอะไรมาบ้าง
ก็ผมก็ใช้แอปสลับหน้าไปเอารูปของอาจารย์ป่านซึ่งผมขออนุญาตอาจารย์ป่านแล้วเอามาลองดูครับ
อ๋อกลายเป็นหน้าผู้หญิงเลย
หน้าที่ตลกนิดนึง
อ๋อหน้าที่ตลกนิดนึงแล้วคราวนี้ปันปันคิดว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีนี้เราเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง
ถ้าในฝั่งผมใช้ประโยชน์ก็อาจจะแบบแกล้งเพื่อนหรือหลอกเพื่อนเล่นได้แต่ถ้าเอาไปใช้ในแบบ สิ่งที่ไร้ประโยชน์ก็เช่นเอาไปปลอมหน้าสลับหน้ากันแบบทำเรื่องไม่ดีนู่นนี่นั่น
ใช่เลยเนาะเราต้องระวังเนาะถ้าเกิดว่ามันมีกรณีแบบนี้เนี่ยเวลาที่หน้าเราเองไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถถูกเอาไปสลับหน้าใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ปันปันไปเอาหน้าของอาจารย์ปันจากไหนคะ
จาก Google ครับ
จาก Google เลยไป search ปุ๊บเจอปุ๊บดึงมาใส่เลยเสร็จเลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าทั้งประโยชน์และโทษนะคะที่เกิดมากับเทคโนโลยีของเราเนาะ นอกจากแอปสลับหน้านะคะในเว็บ AIThaiGen เนี่ยยังมีเกมอื่นๆนะคะให้กับพวกเราเนี่ยได้ลองเล่นกันนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามีเครื่องมือหรือว่าเกมอะไรสนุกๆก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ